เอาแปดทีมนี่เราไม่เบรกนะครับแปดทีมสี่ทีมนะครับเพราะว่ามันสลับคู่อยู่แล้วนะครับ จะไปเบรกอีกทีคู่ชิงชนะเลิศนะครับประมาณสิบนาทีนะครับก่อนคู่ชิงชนะเลิศ นี้ต้องมาดูนะครับมาชมดูนะครับระหว่างทางด้านน้องโตต้าเจอกับทางด้าน ซี เอช United มีประตูเดียวนะครับสำหรับทางด้าน ซี เอช United ชนะสถานเดียวนะครับ แพ้ แต้มไม่เพียงพอสำหรับรอบต่อไปนะครับ
นี่รอบอย่าง รอบแบ่งกลุ่มแมตช์สุดท้าย แล้วก็รอบแปด อ่าแล้วก็แปด อันนี้ ไปไลน์เหรอ อันนี้ลง อันนี้เลยก็ได้จบ ครึ่งแรกครึ่งหลัง รวมเลยทีเดียวลงไอ้นี่เลยก็ได้รอบแบ่งกลุ่มอ่ะ เพราะแน่รอบมันไม่ได้นั่น คู่ต่อ
ไปนะครับคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปต้องบอกว่า เป็นทางด้านเวิร์นมาสเตอร์นะครับเวิร์นมาสเตอร์นะครับจะเจอกับทางด้านไก่ เค เอฟ ซี นะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าต่างคนต่างเก็บสามแต้มมานะครับต่างคนต่างเก็บสามแต้ม อยู่ที่ว่า ใครจะเป็นที่หนึ่งของสายนะครับระหว่างเวิร์นมาสเตอร์กับทีมไก่ เค เอฟ ซี นะครับ
ตามเลยตามซ้าย
จะเตะในคู่เวลาต่อไปนะครับหลังจากจบคู่นี้นะครับ
สวย เสียนะพี่ อย่าปวดพี่ นั่นแหละ ไว้เออ นั่นแหละเล่นให้ได้ อย่าปวดพี่ เป็นไร ตามเลยตามมาเลยตามมาเลย ขึ้นก่อน สองคน เอาใหม่เอาสวย ลงมารับได้
พี่ถึงก้อนพี่
เดี๋ยวเฮ้ย บังซ้ายบังซ้ายบังซ้าย สวยพลิกได้น็อต เร็วกว่าเร็วกว่าจบได้จบ สวย สวยน้อง ตั้งดีๆเติ้ลตั้งดีๆตั้งดีๆ
ห้ามเสียพี่ห้ามเสีย
ไม่ได้ไม่เสีย สวย เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน็อตเล่นก่อนเล่นก่อน
โซนพี่โซน
โซนเลยโซนเลย
ลงได้ลองไปเลย ทำขวดพี่
เดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นไป สวย เฮ้ยไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรตั้งหน้าเล่นบอลเล่นบอลไม่เป็นไร ไม่ต้องเถียง ขึ้นสวย กัน ไหวเปล่า
รอบแปด
ขึ้นได้เลย อย่าให้พลิกติดไว้เชียร์เออ
เขา
ยก
ไม่มี
สวยโบไป
ทันเปล่า ได้อยู่อ่ะ ก็ได้รอบแปดฮะ
โบโบ
มายัง
มา คนเดียวคนเดียว
ขอแยกเขาซ้ายจากกันแล้ว
ไม่พวดคนเดียวคนเดียวคนเดียว คนเดียวคนเดียวเดินคนเดียวเดินชิด
ได้คู่ทันอยู่ได้อยู่
ไป
เดี๋ยวก็คิดไปก็เท่าไหร่ก็โอนให้อาจารย์ในกลุ่มเดียวก็ ถามหนึ่งเลยนะ
สวย ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรโซนโซนโซน
มาพี่
อ๋อแยกกันเลยนะ ได้ได้
เฮ้ยเอาหน่อยเอาให้บอลมันตาย อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยมาถอยมา บนอย่างเดียวเลย ไปไปบนอย่างเดียวเลย แข็งกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรบังบอลไว้บังบอลไว้
แดนลุกนี่ต้องรอสัญญาณครับในแดนลุกนะครับแดนบนนะครับ ต้องรอสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินทุกกรณีนะครับ ส่วนแดนรับนี่ลูกนิ่งตรงจุดเล่นได้เลยนะครับ ลูกนิ่งตรงจุดเล่นได้เลย ส่วนแดนลุกนี่ต้องรอสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินนะครับ
เฮ้ยให้เสียงกันหน่อย ออฟเคลียร์ได้ ผม เอาหน่อยหน่อย สวย สวยน้องไป บูมบูมตามมา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนาะ ช่วยกันหน่อยครับช่วยกันหน่อย ตั้งแน่นๆตั้งแน่นๆแน่นๆหน่อย บีบซ้ายบีบซ้าย รับก่อนรับก่อนเดี๋ยวติดเลยติดเลยคิวขึ้นก่อน คิว สวยครับ ครับยกทัวร์ยกทัวร์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง เออนั่นแหละชิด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  นั่นแหละ เอาให้ได้นะคิว
ร้อยไอเอสเนี่ยไอ้ที่สันติเนี่ยเหรอ
สั่งกันเลยสั่งกันเลย
สันติเนี่ยเหรอ เอา เอส ไอเอสนี่ว่า แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันว่างอ่ะ พอโทรไปมันไม่ค่อยรับไง
เดิน นิดเดียวน้องนิดเดียวลงมาลงมา สวยเพื่อนสวยไม่เป็นไรกลับตำแหน่งกลับตำแหน่งกลับตำแหน่งเพื่อน กลับบ้านเรากลับบ้านเรา
เป่าเป่าใจเย็นเย็นเย็นเดี๋ยวเขาเป่าเอง เอาสวัสดีเอาไม่รู้ว่าว่างอ่ะ พอโทรไป
ถามถามผมวันนั้นว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดอ๋อ
อันนั้นไม่วางแต่อันนี้
ครับ
เอ๊ะอันนี้มึงโดนที เมื่อคืนเมื่อคืนนี้ยังกลัวจะมีงานก็เลยลง นะ เออไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้ไม่เมื่อคืนนอนหลับสบายเมื่อคืนนอนไม่หลับ เดี๋ยว
คู่เลยเขาทุ่มเข้านะ
รอบแปดก็เอาไป ได้ป่ะ กินข้าวยังคุณ พี่น้ำไปบอกเขาเลยนะ คุณผมอ่ะแล้ววันอาทิตย์ไม่ว่างเลยเหรอเฮ้ยไอ้แบงค์นี่เป่าดีไหม
แบงค์ไหนแบงค์คือแบงค์
แบงค์ไอ้นัทแบงค์แบงค์อะไอ้นัทพงษ์
แบงค์ตัวเล็ก แบงค์
แบงค์น้อยอ่ะ
แบงค์โดนแบงค์ผมโดนเป่า
เออ ไม่ใช่ไอ้แบงค์ที่สอนเทพศิรินนะ
ใช่ใช่มันมีแบงค์อยู่แบงค์แบงค์แบงค์เล็กกันนะที่แบงค์บอลด้วย
เออแบงค์เล็กแบงค์เล็กนะ
ก็วันนี้ผมไปเป่าแต่บอลเด็กมันก็ใช้ได้นะก็ไม่แน่ใจ
ไปผาจี้ไปผาจี้ไปเขาถอยแล้ว
ดูไม่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนแกเป็นโค้ช
ทุ่ม ว้าว
เออแล้วก็มันเรียกราคาจะได้ สามร้อยผมว่าเป่ากับใครเป่าอาจารย์เอฟ อาจารย์กบ
ครับ
บอก
ใช่ใช่ใช่แกตอนนี้ผมดึงแกเข้าเพราะที่แล้วผมไปช่วยบอลที่ เป็นบอลเด็ก
อ่า
แต่มันบอลเด็กมันวัดไม่ได้นะมันบอลเก้าคนอะไรแบบนี้
เราก็ เราก็ไม่รู้ เฮ้ยโดนผมด่าไปเป่าเอสไอพีเอ็มวันนั้นผมยังด่าเลย เป่าคนเดียวเลย มึงวิ่งอยู่ริมนี้มึงชิบหาย มึงต้องวิ่งกลางสนามด้วย
ไกลเหตุการณ์ ไกลเหตุไกลเหตุการณ์เนี่ย
เออ ไอ้แบงค์ไม่ใช่แบงค์นี่คนแล้วก็แบงค์เนี่ย
ที่มันเล่นบอลเชิงอยู่
เออนั่นมันเล่นกับบอลเดินสายด้วย
แบงค์ส่งของไปแรก
แล้วก็ ทักไปยาวเพิ่มราคาก็สามร้อยห้าสิบเอาว่ากินยางด้วย ยางก่อนเด้อ
จังหวะแรกไม่ใส่วะ
รออาจารย์วิชาคนเดียวเนี่ย อาจารย์ที่เป่าเสื้อ หาไม่คนก็ได้แล้วอ่ะอย่างเงี้ยไม่ว่าง เนาะ เออมันบอกไม่ได้ผมผมถามมันแล้ว เราไม่รู้มันดิวอาจารย์เนี่ยไปโทรอาจารย์เอ็กมา
ได้โบลองได้ลอง ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรได้ลองก็ดีแล้ว
ฮะ
ไปไหน
รับเสด็จ เข้าเมน
เดี๋ยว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 ตำแหน่งกันหน่อยตำแหน่งกันหน่อย
ถ้าถ้าไม่ได้มีงานนี่มันเป่ายาวแล้วอ่ะ ไม่พอดิวอาจารย์ได้แรงทีมไม่เต็มยกเลิกตลอดก็เลยไม่อยากเกรงใจเราเกรงใจ พอทีมเต็ม
เดือนเดือนหน้าไปมันจะเป็นวันอาทิตย์มันออกไปเป็นบอลไอตู่ไอตู่จัด
น้องควายอ่ะ น้องควาย รู้ละมีกรุ๊ปแล้วนะ
ครับ
เป็นไรเป็นไรช้าช้าช้าตั้งใหม่ตั้งใหม่แล้วก็
เขา
มันเป็นมันเป็นบอลภายในอ่ะ
ประจำปี ประจำปีของเขาอยู่แล้ว ก็ดีละอาจารย์ได้มาช่วยกันเยอะเดี๋ยววิ่งลายสอง รอบน็อกนะ
ครับ
เราจะเริ่มเดี๋ยวลงต่อนี้เลยไหม
อันอันนี้อันนี้รอบแรกกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสองคู่อาจารย์นึกจะเอาต่อเปล่า
เอาให้อยู่
คู่
ลงมันฟักไปมาลงก่อนก็ได้ผมลงรอบแปด
เอาอีกคู่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หรือยังไง ไอ้คู่นอก
ยกไปเลยยกไปเลย
ก็เหลืออีกคู่ใช่ไหมรอบแรก
สองคู่
ตั้งใหม่ตั้งใหม่เกมลงมา
ไอ
เกมลงมาช่วยเลย
ไอ้วนมาสเตอร์กับน้องน้ำหนาวสองคู่สายซีกับสายดีแล้วก็ต่อไปก็น็อกแล้ว แต่ตอนนี้บ่ายสองแล้วนะ
ได้เราได้ไม่เป็นไรช้าได้น้อง สวยสวยสวย
มันไปสายมันไปสองโมงกว่าแล้วอยู่เพราะว่ามันมาตอนนั้นผมบอกหัวหน้าชุด
เอาแล้วก็เอาอีกสักคู่ก็ได้
บอกเขาถ่ายบอกแบ่งบอกยี่เขาถ่ายเลย
ไอ้บูม
นะ
โอ้มันอย่างนี้เนี่ย
จะเอาไว้สามขวดอ่ะ
แต่รูปผมอย่างนี้ถ่ายแต่ละรูปนี่
ถ้าถ้าอยากได้รูปก็เข้าไปเฟซบุ๊กไง
เอ๊ะ
แต่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปผมแต่ละรูปโอ้โห
อ๋อ
ดูไม่ได้เลยอ่ะ
ไฟจัดมันซูมเลยครับ
เออพอสาวเนี่ยโอ้โหอย่างงามเลย
ฮัลโหล ได้ฮะได้ข่าวว่าไปยื้อคอกันเจังหงจังไห้แล้วกัน
แค่มันล็อก พอสาวเนี่ยพอโทษชัดเป๋วชัดเป๋วเออ
อ๋อซูมซูมซูมเลยนะซูมเลยนะ
ที่เฮาเนี่ยโอ้
ถ่ายไฟถ่ายไฟจัดนี่เหรอหน้าหน้าเบอร์หลังชัด
นี่ยายตัวงาม
ฮ้อนอ่ะ
อ๋อแต่รูปให้เราดูเนี่ยโอ้โหแล้วส่งมาอะไรอย่างนี้
เอาหน่อยนะ
นี่มันนี่ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่มัน
เอา เอาเลยครับ
ดีนะผมได้อาจารย์นึกนะถ้าอาจารย์นึกไม่ได้เมื่อเช้านี่จบเลยนั่นแหละ จบเลยดิผมก็ไม่รู้ผมจะ เพราะเนี่ยที่ผมโทรหาอาจารย์ได้เพราะอะไรวะผมตาไม่ดีเกลียดพิมพ์
ไม่ได้ไม่เสียนะ
เออผมอยากจะคุยเขาพิมพ์เวลาพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ตอบมาผมไปได้ทีละคำไปได้ทีละคำ
กดไม้ก็คุยเอาแก
มันไม่ใช่ขนาดนั้นบางทีผมขี่รถเครื่องอ่ะพูดกันตรงๆอ่ะไม่นอก ผมโทรคุยผมขอกันเลยขอโทรคุยได้ไหมไม่ใช่เรื่องมากเลยหรอกตาผมไม่ดี
สวย ขึ้นก่อนติดก่อน
ว่าไม่ดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เสียไม่ได้ไม่เสีย จับจับ เร็ว
คู่ไปไหนอาจารย์กบอ่ะ
ที่บ้านนะครับ
เออไม่รู้เนี่ยไม่รู้เมื่อเช้าเมื่อคืนลืมโทรหาแล้วเนี่ย
งาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นอาจารย์เอสบอกมีงาน
วางวางบอลเลยวางบอลเลย
มันมันไม่ใช่สองวัน
มีผมมีงานเมื่อวานในงานที่สวนะครับ
สองทุ่มเลย เฮ้ผมสองทุ่ม ลูกว่าใครอ่ะ อาจารย์บอย
บอยนะครับ
ลำพูน
เฮ้ยชิดหน่อยชิดกันหน่อย
เอาก็ทำได้
ได้ได้ได้
ถ้าไม่มา
เดินเดิน
ผมมีทีมแทนนะครับ
เดินชิด
ก็ไม่มี
บอยที่มันเป่าเข้าไปบัตรตะวันแสงตะวันอ่ะที่ไม่ใช่มันแสงตะวันนะ
เฮ้ยมันไปดิวันไม่ไปมั้ย
ผมว่าผมไม่ได้ไปช่วยแสงวันมันเราไปเป็นไอ้นี่ก็
เออ ไอ้แสงตะวันแต่ว่าเป็นไอ้เหนือ
ก็ไอ้ก็ที่สักลายเหมือนกันไอ้คนที่มันเป็นอันยามไม่ได้
ไอ้เนี่ย
เออคนนั้นที่ชื่อน้อย
ไอ้น้อยน้อยมงฟอร์ดอ่ะ มันก็ทีมงานเดียวกันเนี่ยพวกไอ้แบงค์พวกไอ้ลำพูนแต่ไอ้บอยไม่ไปบอยราคาดี
เดี๋ยวมา
ไปเรื่องราคา
เขาไปเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็สี่ร้อยอย่างนี้ก็ให้สี่ร้อยก็ต้องไปตามอย่างผม
ตอนนี้ที่สนาม เราเราหาทีม
เราก็เป็นแม่กัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไหมเอาไหมตั้งไหมตั้งไหมตั้งไหม
สนามอีกไปแล้วถ้วยรางวัล จบเลย ถ้ามวยยุคจัด
อันนี้มีกี่ทีมครับ
สิบสองผมจัดไม่เคยเกินสิบสอง นอกจาก
โมโลช่วยหน่อย
ถ้ามีสปอนเซอร์จริงๆเนี่ยยี่สิบสี่เนี่ยเงินรางวัลสามหมื่น
สิบสองแบ่งสี่สายครับ
เตอร์สั่งเยอะเตอร์สั่งเยอะ
รอบแปดรอบสี่ชิงเลยไม่ต้องมา แต่นี่มันอย่างนี้นะเดิน
เล่นได้เล่นเลยเล่นได้เล่นเลย
วันเดียวจบต้องวันเดียว คนมันติดละ
วันมันจะไปแข่งที่อื่นเลยนะ
ใช่ ทีมเล็กทีมเล็กชอบ
ทีมเราจัดหลายวันแล้วทีมที่มันคะแนนไม่ดีมันไม่มาถ้าเราไม่เก็บเงินประกันไว้เราเสีย
เฮ้ย รับจับดิ เฮ้ยบูมบูมบูม
ต่อไปนะครับ เวิร์มาสเตอร์ เอฟ ซี นะครับเจอกับทางด้าน ไก่ เค เอฟ ซี นะครับแหมชื่อนี่หิวด้วยนะครับพอพูดทีไร เราบอกว่าทั้งคู่นี่แย่งกันเป็นที่หนึ่งของสายนะครับแย่งกันเป็นที่หนึ่งของสาย C นะครับ ระหว่าง World Master เอฟ ซี นะครับ เราจะเหลือรอบแบ่งกลุ่มอีกสองคู่นะครับหลังจากจบนี้เราจะเริ่มทำการน็อกเอาท์แล้วนะครับ น็อกเอาท์ ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้แล้วนะครับผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ
แต่ว่าอันนั้นแต่ว่าตั้งแต่เขาได้แชมป์หรอทุกคน
ช้าๆได้ช้าๆได้ตั้งเกมเอา
เออตั้งแต่ไอ้
เออไอสนามนี่น่ะที่ดอยหล่อน่ะ
กอดไอ้กอดเขาเรียกอะไร
ฮะ
นะฮะ
ที่สนามที่ดอยหล่อน่ะของใคร
โมโหนะครับเขาจัด
ซีเอ็มเอสอะไรน่ะ
เขาจัดแต่ว่าเป็นเจ๊จุดโทษที่สวนะครับ
ฮะ
ละอ่อนละอ่อนสิบเก้าสว
ฮะ
ที่สวสัญญาณจะรับนะ
ไม่สนามสนาม ซี เอ็ม เอส ยาเทียมที่ดอยหล่อน่ะ
ไปคอยนั่นเนี่ยเหรอ
ใครทำไม่รู้แต่ เปลี่ยนใหม่ละคนเรียกใหม่แล้ว
เก่าเลย
ขุนสมัยน่ะ
ที่จำตองนั่นนะที่ในก่อน
ที่ยังน้อยรอน่ะ
ที่ดอยหล่อเลยอ่ะ
เจ้าของไอ้
ไอ้บูมไปเอาน้ำน้ำข้างนอกมาแพ็คนึง
เตะบอลของนั่นเจ้าของไอ้
อ๋อไอ
เอาน้ำข้างนอกแพ็คนึงเดี๋ยวพี่จ่ายเงิน
ไอโยไอโยมอ่ะ
ใช่โยมไอ้โหน่ะ
ไอ้ที่จัดไอ้นั่นขุนสมัยนั่นป่ะ
ปลอมอ่ะ ใช่คนนั้น
ขุนสมัยครับนั่นนะ
ที่ผมผอมอ่ะ
ไม่รู้เราก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ไหนว่าถามน่ะไอ้
ไม่เป็นไร
ไอ้นั่นไข่จัดอ่ะไข่เจ้าของหอสนามแก้เทียมไปก่อนเดี๋ยวรอ
ซี เอ็ม เอส
พี่บอสอ่ะ
ก็
เจ พี ที อ่ะ
ไม่ใช่ซี
ไปหลอกอ่ะ
เอ็ม เอสเออดอยหล่อ
ซี เอ็ม แซด ไอไอ้หนุ่ม
เออ โน่ฮะ มันก็มันรู้จักไหมว่าน่าจะรู้จักกับมั้ง
ได้อยู่
โอ้ จัดต้องจัดแถวนี้ดีกว่า
แพงสนามมาก ร้อนยาเทียมมันสมัครเขาไม่เล่นกันเลย
แพงนะ ฮะ
มันร้อนหน้าเนี่ย
สวย
ใช่ร้อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตีนแม่งพอง
สวย
โอ้พี่ต๋องวิ่ง
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
ยอดอดนอนทั้งคืน
นี่ไม่ได้รับมาได้เนี่ย
ก็ได้ละอดนอนทั้งคืนมาวิ่งได้เลยนับถือเลยนะ
แพ็คเลย
นับถือเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปจ่ายเอง
เล่นน้ำนะ
โอ้
จะเตะบุ๋มนะมาน้ำเดียว
เขาจะมองอ่ะ
การเล่นน้องการเล่นไม่ได้ไม่เสีย เก็บคืนเลย หาคู่เลย ไอ้ดอนไม่ทิ้ง
มันไม่มีใครช่วยเลย
นี่เลย
วันนำไง วันนำไง
ธรรมดาธรรมดา
แม่ตายใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มันต้อง
ฮะ
ถ้าอยู่ในกรอบเขตนี่ต้องไม่เกินห้าวิ
คิดคู่คิดคู่
ถ้าออกมาเล่นนี่ต้องไม่เกินสิบวิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกกันบอกกัน
ผู้สาประตู
เอาผู้ซ้อมเอาผู้ซ้อมมาช่วยเลยครับ
เนาะ อ่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎใหม่แล้วสิบห้าวิอ่ะไอ้เงินล้านเห็นป่ะ
สวยครับ
โปรมันจัดอ่ะ
ไม่เป็นไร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 
ไม่เอาคนเดียว
มาทั้งตัวเลย
เงินโปรจัดเดี๋ยวนี้ผู้สาประตูของเล่นน่ะต้องออกบอลภายในสิบห้าวินาที
มันโปกับ
อย่าให้ว่าง
เซิร์ฟจัดเลย
เนาะ
หาคู่หาคู่
มันยังไม่นอนเล่น
เฮ้ยวันวันนี้เงินล้านเลยว่ะ
โอเค
ไปเห็นละจะไม่ไป
ห้ามหลุดนะ
โควต้าเดือนนี้หมดแล้ว เห็นแล้วเฮ้ย
ได้ทักบอลเราได้เราได้
มีมีสองที่อ่ะ สองครั้ง
คนคนจัดคนเดียวกันเลยโปสเตอร์เดียวกัน
ลองกันหน่อยลองกันหน่อยลองกันหน่อย
พฤศจิกา
แต่ว่าไม่ใช่เกมพฤศจิกาของสิงคโปร์มา
เอ๊ะวิ่งยาวเลยได้ไหมเนี่ยคู่
นี่ไงเฮ้ย
ได้ครับเดี๋ยวคุยกับพี่มิตรได้กัน
รอบแปดอะ
เวลาเท่าเดิมไหมเนี่ย
เวลาเดิม พอให้ให้จานเอสเป่าไปเลยก็ได้เหรอ ไอ้จานนึกอะรอบสองคู่เนี่ย
ครับนั่นแหละเดี๋ยวแกหลับเดี๋ยวผมเพื่อน
แล้ว
ไอ้พี่เห็นมันโอ้เหรอ
สุดๆสุดๆเออ
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าเดี๋ยว
อ่าเห็นมุกกู้มีกู้แล้วกันเดี๋ยวแปดก็ให้เขาเป่ากู้แล้วกัน จะได้ช่วยกันพอ
เออรอบหน้านี่คู่เลยก็ได้เหรอนึก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถอยมาถอยมา
หรือจะเอาคนเดียว หรืออย่างไรเบล
รอบรอบ
ได้ได้หมดอ่ะ
รอบแรกนี่วิ่งคน
แล้วแต่
ถอยมาเลยถอยมาเลยโอ้ถอยมาเลยไม่เสี่ยง
เดียวกันครับ ให้น้องเขาได้ให้น้อง
ซ้ายซ้าย
รอบหน้าคู่กัน
ได้ประเมินคู่
มันคือพักดีว่ะพี่จริงๆเป่าคำคนกันเลย
ฮะ อืมให้เป่าเลย
ไม่ใช่มันฮ้อน
แต่รอบแปดมาได้รอบแปดต้องวิ่งคู่ โอ้ย
ตรงนี้มองแล้วว่า
โอ้ยเดี๋ยว
ดีกับโดเอ อ่าได้ ได้ยกทำเป็นวันเลย
ได้มีลูกมาคาดฝันเด้งจนการลง
ยกได้ยกดีๆต้นยกดีๆแน่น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 
อันนั้นบอลละอ่อนวันนั้น
โอเค
ที่ ที่ที่สิงห์
ถ้าถ้าก่อนสองวันนี้มีปัญหา
บอลยูสิบสาม สองเตือนเด้งจนการประตู
อะไรกัน
โดนหลังประตูวิ่งเข้าไปหน่อยเดียว
เช้าพรุ่งนี้จะเตะแล้วพรุ่งนี้สองทุ่มโทรมาหา
เลยเข้าไปดีครับความเส้นมัน มันต้อง
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงมา
บอกว่าอาจารย์บอกว่ายิงความเส้นอยู่ในประตู
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเอามา
ผมโคตรโคตรบอกว่า
ไม่เป็นไรเราพูดเดียวกัน
เออไม่ต้องเถียงอาจารย์อาจารย์
เดี๋ยวจะ
เออนั่นน่ะไปนั่งกับมึงเลย
เป็นกับชี้เป็นประตูผมยิงว่าชี้ผมยิงความเส้นอยู่
ไม่เป็นไรเราพูดเดียวกัน ไอ้บูมมีเวลาด้วยไงไอ้บูมประเด็นอ่ะ
เราแล้วเขาอยู่ไงเขาบอกไปไปฟังกันเลย
ออกไปออกไป
อยู่ไปไหนหมดอ้อไป อยู่ไปเลย
เฮ้ย
เอ๊
เฮ้ยขึ้นลูกลูกขึ้นยาวเลยไม่ต้องเล่นหน้า
สวยไหมครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะครับ
สามตัวเลย กำแพงสามตัวเลยพี่
เราก็ไม่รู้ว่าเรียกอาจารย์เอสมา ผมไม่รู้แน่จริง แล้วเมื่อคืนนี้ผมกล้าทักหรือโทรแต่มันดึกแล้วกลัวอาจารย์ไม่ตอบ
ตัวก็ได้ยืนกลาง
นอนดึกไหมทุกวันน่ะ
ก็ดึกก็ดึกบ้างแต่แต่เมื่อวานเข้าบ้านเข้าบ้านดึกแล้วก็กินเลี้ยงที่สวกับที่งานงานศิษย์เก่า
อ่าเพราะว่าถ้าไปนี่ผมจะทัก แล้วก็โทร มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้โอเคไหมอ่ะ
ถอยลูกถอยลูก
เฮ้ยแบงค์นี่มันยังไงวะมันอ่าเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นราคาค่าตัวไม่น่าขนาดนั้นนะ
ผมอดสามขวบเลยมึง
จะชนะเนี่ย
ไปโบ้ได้โก้โก้โก้ เออน็อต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 
พี่ปล่อยพี่ปล่อยพี่น็อตปล่อยพี่น็อตปล่อย เฮ้ยทำไมโล่งอ่ะเนี่ย มามา
ตามไปเว้ย
ทีมกับหมูอันหนองตองไอ้อุ้ม
นะ
โอ้ยตรงนี้
ไอ้อุ้มไอ้อะไรก็ที่เล่นกองหลัง ทีมนี้เรากิน กูหนองตอง
ไม่น่าเลย
ลูกสุดท้ายยิงมาเข้าประตูเส้น ตูมันใหญ่เนาะโกปูเหนียวนึ่งอ่ะ ยอมเจ็บนะ
ผมนี่ผมอยากได้ตั้งแต่รอบมันแล้วมันหากันไม่ได้
เตะอัดเข้าที่ปุ่ม ยิงมาเข้านะ
แล้วจังหวะได้มิดมาแล้วมิด แล้วก็ไม่รู้ว่าไปตามจานเอส
จับเอาให้อยู่จับ
ตามเพื่อนมาอีกคนเป่าคู่เราบอกเออดีเลย
สวยออฟโอ้โห
มันมันลูกถ้ามันเด้งเนาะการเด้งลงอะไรเงี้ย ชอบมีนะลูกเหนือความคาดหมาย สาวเรามองหากัน แต่ลูกเนี่ยลูกที่มันโดน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ก็ผมรู้
คานและเด้งลง
ตาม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 หน่อย
เนี่ยอาจารย์เอสอาจารย์เดี๋ยวผมบอกมาแล้ว
พยายามดูบอลดูบอล
ตามหน่อย
จึงกบจึงเอสจึงนี่
ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไร
สามคนนี่จบเลย ไม่หรอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันสวยจ๊อบสวย
กำลังจะโทรไปก็เมื่อวาน
ก็ว่างพอดีเลย
ว่าเออจะถามว่ากี่โมงเหรอถ้าปุ๊บปั๊บดูสนามพวกเขาจะเดินทาง
ลองลองหน่อยลองหน่อย
ดีมีเนี่ยมายืนอะไรไม่มียืนจบแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนแรกบอกมันเลื่อนแล้วแล้วไปมาก็เดือดร้อนหรือว่า
ไม่เป็นไรเข้าเข้าจุดเข้าจุดเลย
เรื่องที่แรกบอกว่าเรื่องไง
ดูว่าฝนว่าถ้าฝนตกนี่เดือนแน่นอนเนาะดีฝนมันดี
ไม่ใช่เลื่อนแล้ว
ที่แรกผมก็เรื่องอะก็เลยตื่นสาย
จะแข่งมันแล้ว เดือดร้อนนี่
ลูกเดียว
ทุกอย่างเลยอ่ะ
แต่หลายทีมบางทีมมันแคนเซิลที่อื่นเนาะแต่จะมาเล่นที่นี่นะ
อ่าเราได้เราได้
มันไม่มีไม่มีเขาไม่ส่ง เตรียม เป็นเดือนกว่าแล้วอ่ะ ประกาศ
สองสามวันก่อนให้
คนเดียวคนเดียวได้
พี่น็อตเรียกบอลหน่อยพี่น็อต
ไม่มีหรอกเนี่ย
ได้
ถ้าไปเช้าตกอย่างหนึ่งวันสองวันมัน
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่น็อตแม่งไม่ไม่
เรียบร้อยก็ต้องเล่นนะ
ดีแล้วดีแล้ว
บอลที่ไหน พี่น็อตแม่งไม่ลงมาขอบอลอ่ะยืนหลังเขา
แล้วฝนตกก็พลาดดีเนาะครับ
ช่วยกันหน่อย
ไปกินน้ำอะไรบอกเขาเลยเนอะ
อ๊อฟอ๊อฟ
สวยพี่น็อต
แต่น้ำเปล่าอย่างเงี้ยจานน้ำ
สวย เติมดิเติมดิ
ข้าวแล้วจานไม่กินน้ำจาน
จบจบ
กินมาแล้วครับ
ร้อย สวย โอ้ เฮียอะไรเนี่ย ไอ้อะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกันทั้งนั้นเลยเนี่ยเอาไปได้ข้างนอก
ไม่เป็นไรเราพูดด้วยกัน เราพูดด้วยกัน
ไอ้บูมึงทำตัวอย่างที่ไม่ดีให้เขาดู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กินยา
เสียแบบเสียเหลืองแบบไม่น่าเสียเลยเมื่อกี้ สวย
เอาสอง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 คนเอาสองคนเอาสองเอาสอง
จบ พี่น้าสองสอง
แต่เด็กมันไล่หลัง
ไอเชียน็อตมึง
ช้าแล้วช้าแล้วน้องช้าแล้ว
เกมมันยาวอ่ะ
ไม่เป็นไรบังออกได้
เนี่ยมันเล่นหน้าแล้วเวลาแบบเขามาอยู่เนี่ยมันชอบมาตรงที่ ชอบมาหาเขา
ไอ้เหี้ยกูมีบ้าง
มันมีตัวเติมอยู่แล้ว
อย่างน้อยกูก็ไม่คนอยู่ตัวคนเดียวหรอวะ